สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ มาอัปเดตการ renovate ห้องของฟอร์จุนมินจูกันค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะ นี่ต่อเหล็กเนาะ ต่อเหล็กทำโครง จะไปใกล้ตาชัย ตาชัยยิงแป๊ดแป๊ด ดูตาสั่งหินสั่งทรายมาอย่างละคิว พอดีเลยเนาะ
หาขี้ริ้วมาเช็ดท่อหน่อยสิ
อัปเดตความคืบหน้า เทเสาแล้ว เสา3ต้น เอาเสาไม้ออก หล่อปูนใหม่ ทีนี้ก็ยกโครง พรุ่งนี้ยกโครงเนาะ หรือวันนี้ อันนี้เทเสาติดเพจ เอาไว้ตั้งเสาตาต้นเล็กนิดเดียว เสาต้นเท่าไหร่ตา <laughs> ฮะ ต้นจากบาทอ่ะ โอ้โห
ดูในใบบินนี่ได้
ถ้าว่าต้นมักใหญ่สี่เหลี่ยมขนาดนั้นเป็น2,000เนาะ
อะไร อยากปักไฟ
ขยับปลักไฟนี่
ไฟนี่มันยังติดแป๊ดๆอยู่หรอเชื่อมั้ย
ขยับหน้าเกิน
เอา
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมานี่บ่มาซ้ำให้เนาะ
ทำ
เออ
เย็นๆคนละ
นั่งเร็วนั่งดีๆโอ้ยเหยียบต้ม
เดี๋ยวไปรับพี่กันลูก เดี๋ยวไปรับพี่กัน
กินแล้วข้างบน ข้างบนเลย เพื่อน นั่งบนนี้กินข้างบนนี้ กาว เออกาวทาท่อ เออไปรับพี่ไปรับพี่กับยายจ๋าไป พี่ฟอร์จูนได้เวลาเลิกโรงเรียนแล้ว ได้เวลามาดื้อแล้ว
อันนี้ต่อท่อกัน อย่าลงมานะลูกเละนั่นนะน้ำมันเละเอ้ยขี้ดินมันเละ ค่ะอยู่บนนั้นแหละ อยู่บนนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปแป๊บนี้ไปรับไอ้เราไปแป๊บนี้ เทเสาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาตรฐาน ทำมาหากินไป กินบ้างสร้างบ้างเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆ
ขาไม่เอา เอาเนี่ย ตัดออก ขานี่ ขาได้หรือเปล่า ผู้พาก็ได้อย่างนั้นนะ ตัดนี่คือตัดฝั่งสองฝั่งนี่แล้วก็มาทานี่
วันนี้ได้ประมาณนี้
โลก
ด้านในค่ะคุณผู้ชม ยกโครงเสร็จนี่ก็รื้อค่ะรื้อหมดเลย ยกโครงมุงหลังคาแล้วก็รื้อ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักดู เดี๋ยวจะไปรับฟอร์จูนแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดู ช่างต่อเหล็ก มาเอาล้านขึ้นไปฟังนั้นไปรับพี่กันลูก
ไปรับพี่ อันนี้มาเก็บเลยพี่เห็นไม่ได้เลยเนี่ยพี่
โอ้บ่ได้แล้ว เครื่องมือตานี่เป็นของเล่นหมดแล้วพี่อะ เล่นเป็น
ไปไล่ไก่เลยไล่ไก่